สวัสดีค่ะ 3 Chi Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ สวยๆ สวัสดีค่ะ หายกันไปนานนะคะ ก็ไม่เป็นไร วันนี้เรามีพิธีกรตัวน้อยมาช่วยหม่าม้าด้วยนะ ใครคะ หนูชื่ออะไรคะ
ทานาชิค่ะ
เก่งมากเลย วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องสำหรับคุณแม่ให้นมโดยเฉพาะเลยค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นอะไร เปิดเลย มีอะไรคะ nachi
มีนม
มีนม <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ก็เราก็จะมีคุกกี้นะคะ จาก Mommy Expert นะคะ นี่คุกกี้มีหลายอย่างมากเลยจากคราวก่อนนะคะ
มีของเล่นด้วย
ที่หม่าม้าได้มีรีวิวไปนะคะว่า
มีของเล่น
เป็นคุกกี้เพิ่มน้ำนมนะคะ
มีของเล่นด้วย มีของเล่นด้วย
จากคราวก่อนนะคะที่หม่าม้าได้มีรีวิวนะคะ ที่เป็นคุกกี้เพิ่มน้ำนมนะคะ เป็นคุกกี้บราวนี่นะคะ คราวนี้นะคะ มีหลายอย่างมากเลย หลายชนิดมากเลยนะคะ นี่ไงคะคุกกี้นะคะทั้งหมดนะคะ หลายแบบมากเลย อยากกินหรือยัง อยากกินแล้วไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง คราวนี้นะคะก็จะมีบราวนี่นะคะที่เป็นแบบบราวนี่ original นะคะ แล้วก็จะมีเป็นคุกกี้บราวนี่ แล้วก็มีเป็นแบบ oatmeal cookie นะคะ Super Veggie Boost Cookie แล้วก็เป็น oatmeal cookie ที่เป็นแบบ dark choc แล้วก็ white choc นะคะ แล้วก็ที่แบบพิเศษสุดๆนะคะ ก็จะมีเป็นบราวนี่ที่มี Biscoff ที่แปะอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็เป็นคุกกี้ที่มี Biscoff แปะอยู่ข้างบนด้วย อันนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ และนอกจากคุกกี้เพิ่มน้ำนมนะคะ วันนี้หม่าม้ายังมี Lactation Complete ค่ะ เป็นสารอาหารสูตรที่ครอบคลุมมากที่สุดสำหรับคุณแม่ให้นมเลยนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมด้วย Lactation Complete 1 กล่องนะคะ จะกินได้ 91 วันนะคะ ใน 1 กล่องอาจจะมี 13 แผง แผงหนึ่งกินได้ 7 วันใช่ไหมคะ นี่เลย เขาก็จะมี ใน 1 วันนะคะ ให้กิน 3 เม็ด ก็คือจะเป็น 2 เม็ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็1 ซอฟต์เจลนะคะ นี่ข้างหลังเขาก็จะแบ่งเป็นวันให้เลย นี่นะคะ ก็จะแบ่งเป็นจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ เราก็แกะกิน วันละ 3 เม็ดค่ะ แล้วเดี๋ยวดูว่าใน 1 เม็ดมีอะไรบ้างนะคะ เม็ดที่ 1 นะคะ สีม่วง มีวิตามินและสารอาหารที่สำคัญถึง 21 ชนิดเลยค่ะ ที่ 2 นะคะ สีขาว ตัวนี้นะคะจะรวมวิตามินสำคัญที่จำเป็นต่อแม่และเด็กค่ะ เช่น วิตามิน D3 วิตามิน B6 นะคะ เป็นต้นนะคะและสุดท้ายนะคะก็คือ softgel นะคะ ตัวนี้นะคะจะมี DHA 300 มิลลิกรัม และ EPA 60 มิลลิกรัม จากน้ำมันปลานะคะ และถ้าเรากินนะคะ 3 เม็ดต่อวันนะคะ น้ำนมเราก็จะมีสารอาหารครบถ้วน มีประโยชน์สำหรับลูกน้อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ และเดี๋ยวมาม่านะคะจะลองกินให้ดูนะคะ เป็นเวลา 1 เดือนนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลออกมาน้ำนมออกมาจะมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะแต่ว่าอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะ เขามีโปรโมชั่นค่ะ ทาง Mommy Expert นะคะ เขามีโปรโมชั่น Lactation Complete 1 กล่องนะคะ จะกินได้ 91 วันนะคะ ใน 1 กล่องอาจจะมี 13 แผง แผงหนึ่งกินได้ 7 วันใช่ไหมคะ 1 กล่องนะคะ ราคา 3,900 บาท ถ้าซื้อ 1 กล่องเนี่ย เราจะได้ของแถมเป็นกระเป๋า 1 ใบด้วยนะคะ เพราะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ เดี๋ยวนะคะ อีก 1 เดือนนะคะหมอมาจะทำอีก 1 คลิปมาให้ดูกันนะคะ ว่าผลที่หมอมากินเป็นเวลา 1 เดือนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้ 3 Chi Family ด้วยนะคะ อย่าลืมใครที่สนใจคุกกี้เพิ่มน้ำนมนะคะ อย่าลืมนะคะ ที่ Mommy Expert เลยค่ะ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย
บายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีให้กล้องสิคะ เอาใหม่ หนูยกมือไหว้ด้วยค่ะ เอาใหม่ค่ะ เอายัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มองป๊าป๊า
สวัสดีค่ะ
จุ๊บด้วยจุ๊บ